ค่อยๆกินนะครับแม่
เร็วๆคุณ
อ้าวโบ๊ทจะไปไหนแต่เช้าโบ๊ท
พอดีที่บริษัทผมมีปัญหาผมเลยต้องไปประชุมแต่เช้าฝากพี่ดูแลแม่ด้วยนะพี่รีบป้อนข้าวแม่เสร็จแล้วค่อยออกไปขับรถนะ
อืม
งั้นผมไปก่อนนะพี่ไปก่อนนะแม่ เอามาดิคุณ เอาขวัญเร็วๆ
พี่โบ๊ท พี่จะโกหกแม่กับพี่โอมทำไมอะว่ามีประชุมอะทั้งๆที่บริษัทเราก็จะโดนยึดอยู่แล้วนะ
พี่ทำเพื่อความสบายใจของแม่ขวัญ ขวัญก็รู้แม่พี่ไม่ค่อยสบายพี่ก็ไม่อยากให้แกฟังเรื่องร้ายๆน่ะ ไปเถอะไปหากาแฟกินดีกว่าไป
เดี๋ยวพี่ แล้วเรื่องบ้านที่จะจำนองอะพี่เจ้าหนี้เขาทวงเช้าทวงเย็นแล้วนะตัดสินใจได้หรือยัง พี่คิดดูนะถ้าเราได้เงินสักก้อนหนึ่งหนีไปตั้งตัวที่ต่างจังหวัดอะลูกเต้าเราก็ไม่มีพี่จะกลัวอะไร
แล้ว ใครจะดูแลแม่พี่ล่ะ
ก็พี่ชายพี่ไงเขาคงไม่ทิ้งแม่พี่ไปไหนหรอกเชื่อคนเถอะ
แต่
พี่เลือกเอานะระหว่างเมียกับแม่พี่อะพี่จะเลือกใครถ้าพี่รักแม่พี่อะพี่ก็อยู่รอให้เจ้าหนี้มาไล่ยิงพี่ก็แล้วกัน
แม่เดี๋ยวโอมไปขับรถก่อนนะ นี่ขนมเดี๋ยวตอนเย็นโอมจะกลับมาป้อนข้าวใหม่นะแม่
จ้า
ค่อยๆกินนะแม่ ระวังร้อน
จ้า
โบ๊ทไม่ไปทำงานเหรอ
อ๋อวันนี้ work from home น่ะก็เลยทำงานอยู่บ้าน
แม่เดี๋ยวโอมไปขับรถก่อนนะ
จ้าขับรถดีๆนะลูก
พี่ ไปสิพี่รออะไร
แม่ครับ แม่ ผมมีเรื่องรบกวนแม่หน่อยอะครับ
อะไรนะลูก
คือผมจะยืมบ้านหลังนี้ไปจำนองอะแม่
อะไรนะ
แม่คะช่วงนี้บริษัทหนูต้องการเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทค่ะแม่
ใช่ครับแม่ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะบริษัทผมที่สร้างกันมาเนี่ยคงต้องเจ๊งแน่ๆเลยครับแม่
ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
นะแม่นะ
ครับแม่ ถ้าธุรกิจดีขึ้นอ่ะผมจะได้มีเงินมาไถ่ถอนบ้านหลังนี้คืนแม่ครับ
บอสนี่คือสมบัติชิ้นสุดท้ายของแม่แล้วนะลูก
ครับผมรู้ครับแม่แต่ถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นเมื่อไหร่ผมจะหาเงินไถ่ถอนบ้านหลังนี้คืนแม่ทันทีครับ
เอ้าลืมโทรศัพท์
นะแม่นะนะ นะแม่ครับ นะแม่นะ
ก็ได้ลูกขอให้ธุรกิจลูกเจริญเจริญนะ
ขวัญเอกสาร
แม่เซ็นเอกสารให้หนูนิดนึงนะ
แม่เซ็นไม่ไหวลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่หนูมีที่พิมพ์ลายนิ้วมือ
จ้า
พี่ช่วย ตรงนี้เลยแม่
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ พี่รีบหมดแล้วแกสองคนจะเอาบ้านไปจำนองเหรอ แกสองคนจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าถ่ายบ้านคืนมาไม่ได้ฉันกับแม่จะซุกหัวนอนกันที่ไหน
พี่จะไปรู้อะไรธุรกิจอ่ะมันต้องมีเงินทุนหมุนเวียน
ใช่พี่ให้ขับแท็กซี่อ่ะพี่จะไปรู้อะไรรู้ไหมค่าใช้จ่ายที่บ้านอ่ะมันเท่าไหร่ไหนจะค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่ายารักษาแม่อีกคนอย่างพี่อ่ะช่วยอะไรได้บ้าง
อย่างพี่อ่ะจะมีปัญญาหาเงินได้เท่าฉันเหรอลำพังตัวพี่เองอ่ะพี่เอาตัวไม่รอดเลย
แต่แกสองคนก็ไม่มีสิทธิ์จะทำแบบนี้นะ
โอมให้น้องเขาไปเถอะลูกถ้าธุรกิจเขาดีเดี๋ยวเขาก็คืนเอง
แต่แม่ ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดล่ะแม่เราจะซุกหัวนอนกันที่ไหน
ถึงตอนนั้นแค่คิดกันอีกทีแล้วลูก
ขอบคุณนะครับแม่ พี่ดูแลแม่ดีๆนะ ไปขวัญเรารีบไปทำเอกสารกันดีกว่า
จ้ะพี่
ส่วนฉันกับพี่ถ้าเรามีวาสนาเราคงได้เจอกันอีก ผมคงมีโอกาสได้ตอบแทนพี่สักวัน ไปขวัญ
จ้ะพี่
แม่ แม่ไม่ได้ให้น้องไปเลย
ไม่เป็นไรลูก
แต่มันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของแม่แล้วนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกลูกเดี๋ยวน้องก็เอามาคืน
เฮ้ยไปเร็วไป
พี่หนูหนูว่าเราไปมอไซค์ดีกว่าเดี๋ยวแม่เปลี่ยนใจ
เออใช่ เฮ้ยมา เฮ้ยรถเป็นไรอ่ะเฮ้ยเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถเป็นไรอะพี่
เฮ้ย
เอาใส่นี้เอาใส่นี้ อ่าเก่งมากครับ
มาแม่ช่วยใส่
ใส่เข้าไปในนี้เนาะ โอเคครับ
เวลาผ่านไปไวเนอะเราคิดว่าพวกเราสองคนจะไปกันไม่รอดซะอีกอะ
ใช่ ถึงเราจะมีทะเลาะกันไปบ้าง แต่เราจะผ่านกันไปให้ได้นะ
เธอว่าพวกเรามีลูกเร็วเกินไปไหมพวกเรายังไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นกันเลยนะ
ชีวิตวัยรุ่นเหรอ สิงโตพ่อว่ามันต้องทำอย่างนี้นะ เอาใส่เข้าไปในนี้ อ่าเก่งมากครับ
ไหนบวกเลขสิลูก
แม่ครับข้อนี้ตอบอะไรอะครับ
ไหน โอ้โห ข้อนี้มันก็ยากเหมือนกันนะลูก เอางี้เดี๋ยวเรารอพ่อมาดีกว่าเนาะ
รอพ่อเหรอครับแล้วพ่อไปไหนอะครับแม่
เออ พ่อน่ะเหรอลูก
อ้าวแม่พ่อมาพอดีเลย
นี่เธอไปไหนมาเนี่ยกลับเช้าอีกแล้วนะ
โอ้ย บ่นอีกแล้ว น่าเบื่อ ฉันก็เที่ยวตามภาษาวัยรุ่นของฉันนะดิ
สิงโตขึ้นไปทำการบ้านข้างบนก่อนนะลูก
ครับแม่
นี่ใจคอเธอไม่คิดจะสนใจฉันกับลูกบ้างเลยเหรอไหนจะงานในบ้านนอกบ้านอะรู้ไหมว่าฉันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันอะเธอไม่ได้ตัวคนเดียวนะเธอมีลูกแล้ว
ฉันว่านะ เราคงมีลูกเร็วเกินไปอ่ะ ฉันยังไม่พร้อมมีครอบครัวเลยอ่ะ
เธอมาบอกอะไรตอนนี้ผ่านมาต้องสิบปีแล้วอะ
เอางี้แล้วกัน ถ้ามันวุ่นวายนักอ่ะ เดี๋ยวฉันขอไปใช้ชีวิตตามทางของฉันได้ไหม ฉันก็เบื่อเหมือนกันแหละ เอาแต่คอยดูแลลูก ชีวิตไม่มีอิสระเลย
ได้ ถ้าชีวิตคู่ของเรามันน่าเบื่อมากอะก็แล้วแต่เธอจะเลือกทางเดินแล้วกัน เชิญอยากจะไปไหนก็ไป
แม่เป็นไรครับ
เปล่าลูก
อ้าวพ่อไปไหนอะพ่อ แม่พ่อเขาจะไปไหนเหรอครับ
ปล่อยเขาไปเถอะลูก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แม่ครับพี่เขาเอารถเราไปไหนเหรอครับ
เออ พอดีรถเสียนะลูกแม่เลยให้พี่เขาเอาไปซ่อมอ่ะ
ซ่อมนานไหมครับแม่
น่าจะนานอยู่นะลูกช่วงนี้เรานั่งแท็กซี่กันไปก่อนเนาะ
ได้ครับแม่
หนูนั่งได้ใช่ไหมลูก
ได้ครับแม่
เก่งมาก
อืม แม่ครับ ผมว่าแม่ก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ ถ้าแม่มีใครสักคนมาช่วยดูแล ผมก็ยินดีนะครับ แม่หันระวังนะครับ
ได้จ้ะลูก
งั้นเดี๋ยวผมช่วยผสมยานะครับแม่
ได้จ้า ระวังนะลูก
ครับแม่
นะ ค่อยๆคนนะลูก
ครับแม่
อืมเก่งมากเลยครับ มาโตเรามาช่วยกันกรอกดีกว่าครับ
ครับแม่
อ่าอันนี้ของพี่โต ปึ๊บ ค่อยๆใส่อย่างนี้นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวแม่ขอถ่ายรูปก่อนนะลูก
อ้าวแม่ครับทำไมต้องถ่ายรูปด้วยเหรอครับ
แม่จะเอาไปโพสต์ขายในไลน์กลุ่มหมู่บ้านครับ
นี่แม่ต้องขยับนิดนึงเดี๋ยวผมช่วยจัดฉากให้
อืม ขอบคุณครับ
ชิบชิบโอเค
สวยมาก
เป็นไงบ้างครับแม่มีคนสั่งบ้างยัง
ยังไม่มีเลยครับ แต่แม่ว่าเดี๋ยวก็คงมีคนสั่งแหละ
อ๋อแม่ครับ
อะไรเหรอลูก
เดี๋ยวผมมานะครับแม่ แม่ครับ ผมว่าผมไปขายหน้าหมู่บ้านดีกว่า
จะไหวเหรอลูก
ไหวสิครับแม่ก็เรามีกันแค่สองคนแม่ลูกอะไรที่ช่วยแม่ได้ผมก็จะช่วยครับ
ขอบใจนะลูก แม่ทำหนูลำบากแท้ๆเลยอ่ะ
ไม่หรอกครับแม่แม่ทำเผื่อไว้เลยนะครับผมขายหมดแน่นอน
ได้จ้ะ มาแม่ช่วย
ปึ๊บเหลืออีกกี่ขวดเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โห เก้าขวดเลยเหรอ ยังไงเราก็ต้องขายหมดให้ได้สตรอเบอรี่นมสดไหมครับ สตรอเบอรี่นมสดไหมครับ หวานชื่นใจเลยครับสตรอเบอรี่นมสดไหมครับ สตรอเบอรี่นมสดครับ แม่ครับเอาสตรอเบอรี่นมสดไหมครับแม่ผมทำสดๆใหม่ๆเลยนะครับแช่เย็นชื่นใจมากเลยนะครับ
โอ้โห ดูน่ากินจังเลยครับขวดละเท่าไหร่ครับ
ขวดละยี่สิบครับ
ขายถูกจังเลยลูกเนี่ยของโปรดน้าเลยนะ
ครับ
อืมงั้นน้าเหมาหมดเลยละกัน
เหมาหมดเลยเหรอครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหมาหมดเลยครับอ่ามีกี่ขวดนับมาเลย
ร้อยแปดสิบนะครับ
ร้อยแปดสิบหรอ
ถ้าได้กินนะผมรับรองหวานสดชื่นชื่นใจมากเลยครับผม
อ้าวลืมกดตังค์ มีแปดสิบบาท เออหนู น้าน้ามีตังค์อยู่แปดสิบบาทเองอะ เอาอย่างนี้ได้ไหมลูกแปดสิบบาทบวกลอตเตอรี่หนึ่งใบเป็นร้อยแปดสิบบาทพอดี
เออลอตเตอรี่เหรอครับ
ใช่ ได้ไหมหนู
ดีกว่าของเหลือเผื่อเราจะโชคดี เอาก็ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับคุณน้า
จ้า
นี่ครับ
โอเคขอบคุณนะ
ผมไปก่อนนะครับ
ครับ ดูน่ากินเนอะถ้าอร่อยวันหลังนะจะอุดหนุนใหม่นะ
แม่ครับผมขายหมดแล้วครับ
ฮะจริงเหรอลูก
จริงครับแม่
เก่งมากเลยครับ
นี่ครับเงิน
โอ้ เอ๊ะ ทำไมมีแค่นี้ล่ะลูก แล้วหนูไปเอาลอตเตอรี่มาจากไหนคะ
เออป้าเขาเงินไม่พอครับเขาก็เลยให้ลอตเตอรี่มาแทน
สิงโต สิงโตรู้ไหมว่าแม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะแค่ไหน ไหนจะค่าเรียนค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟอีกนะลูก สิงโตหนูต้องโดนทำโทษ
ผมขอโทษครับแม่ ผมแค่หวังว่าสักวันเราอาจจะโชคดีแม่จะได้ไม่ต้องลำบากไงครับ
สิงโตลูก สิงโตลูก สิงโต
อะไรครับแม่
ดูนี่สิลูกลอตเตอรี่ที่ลูกให้แม่มา พวกเราสองคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะลูก
จริงเหรอครับแม่
จริงสิลูก
เย้
ขอบคุณนะลูก
ครับแม่
ใครมา
เดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้ครับแม่ แม่ครับพ่อมา
เฟย์
เฟิร์ส
สบายดีไหม ผมเห็นใน Facebook เฟย์อะเฟย์ถูกหวยเหรอ ผมดีใจด้วยนะ
ใช่ ฉันถูกหวย และฉันกับลูกก็สบายดี
มาเหนื่อยๆพ่อนั่งก่อนสิครับ
เฟย์ ผมขอโทษนะ ระยะเวลาสองปีที่ผมหายไป ผมรู้สึกว่าชีวิตผมเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง ผมได้ทบทวนแล้ว ผมขอโทษในทุกสิ่งที่ผมทำไป เรากลับมาสร้างครอบครัวกันใหม่ได้ไหม ได้ไหมครับ
แล้วแต่แม่นะครับ อะไรที่แม่มีความสุข ผมก็มีความสุขครับ
เฟิร์ส ฟังฉันนะ ตลอดสองปีที่เธอหายไปอ่ะ ฉันกับลูกอ่ะลำบากกันมาเยอะ ทำให้ฉันเข้าใจชีวิตความเป็นแม่มากขึ้น ฉันว่าฉันพบทางเดินของฉันแล้วล่ะ เธอกลับไปใช้ชีวิตวัยรุ่นของเธอเถอะ ฉันกับลูกอยู่กันได้
เฟย์ ไหนๆเราก็เคยรักกันมาก่อนอะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ฉันขอยืมเงินสักแสนหนึ่งสิ
อืม ได้สิ นี่ ร้อยหนึ่ง ค่าแท็กซี่ ฉันให้คุณได้แค่นี้แหละ
ร้อยเดียวเองเหรอ นี่เธอจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะ
จะเอาไม่เอา แล้วก็ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ไม่งั้นฉันจะเรียกรปภมาจับคุณ ออกไป
แล้วเธอจะเสียใจ
แม่ครับ ไหวไหมครับแม่
ไหวสิลูก เราอยู่กันสองคนก็ได้เนาะ
ครับแม่